ค่ะ พอดแคสต์ในวันนี้ค่ะ episode ที่ สามสิบเก้า แล้วเนี่ย ผ่านไปเนี่ย ก็มีคน drop notes เอาไว้นะคะว่า episode ที่ สี่สิบ เนี่ยเขาเรียกว่า Notice from Prince Ali ค่ะ ลงวันที่ไว้ที่ October twenty-second. No matter what the circumstances may be, you can find joy in my presence. On some days, joy is generously strewn along your life path, glistening in the sunlight. On days like that, being content is as simple as breathing the next breath or taking the next steps. Other days are overcast and gloomy. You feel the strain of the journey, which seems endless. Dull gray rocks trade your gaze and cause your feet to ache. Yet joy is still attainable. Search for it as for hidden treasures. Begin by remembering that I have created this day. It is not a chance occurrence. Recall that I am present with you, whether you sense my presence or not. Then start talking with me about whatever is on your mind. Rejoice in the fact that I understand you perfectly. I know exactly what you are experiencing. As you continue communicating with me, your mood will gradually lightened. Awareness of my marvelous companionship can infuse joy into the grayest day. นะคะ เมื่อสารจาก Prince Ali มาบอกว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรมันจะไม่ถอยนะคะ คือหมายมั่นปั้นมือตั้งแต่เอาเมย์ไปนิวยอร์กแล้วล่ะ แต่หวังว่าหวังกันนั้นอีกว่าหวังจะแวร์โซจะมีเรือนร่างและชีวิตที่สวยงามกว่านี้นะคะ ส่วนเรื่องไก่เนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าจะ distribute กับฝรั่งเศสจะได้มีกินนะคะ ก็ได้ตกลงกับหัวหน้าเยาวราชแก๊งของมันกันเองนะคะ หลังจากได้ distribute schnauzer ไปทั่วโลกแล้วเนี่ย ก็เป็น cohort แรกๆของมันนะคะ ให้แม่ให้แม่มันได้เรียนมาแตร์เดอีเนี่ย ส่วนมันเนี่ยนะคะ หมายมั่นปั้นมือได้มากว่า อย่างเราเนี่ยคงได้เกรดสอง Trinity แต่คิดผิดนะคะ ว่าแม่หมาน้อยที่มันขโมย cohort แรกๆมาเนี่ยนะคะ ของแม่ส่งงานเนี่ยนะคะ อย่างน้องหมีเรียกแม่ แม่ส่งงานมันจะเรียนแค่เกรดสองก็กระไรซะเปล่า อย่างมันเนี่ยนะคะ จะไม่พึ่งมือสกปรกกับกระดาษทิชชู่มันมากไปค่ะ เราจะไม่เชื่อด้วยเช่นกัน อย่างเราเนี่ยค่ะ เราได้ diploma ค่ะ จาก Trinity College of London นะคะ ในสาขา Pianist นะคะ Piano ค่ะ เรียกว่าไม่ entrance ก็ได้นะคะ music music is my soul นะคะ อย่างได้ อย่างเงี้ยถ้าไม่ entrance ก็ได้ระดับมหาลัยรัฐบาลขั้นต่ำนะคะ อย่างมศวเนี่ย ได้แน่แค่เข้าไป เล่นเพลงร้องรำทำเพลงก็ได้แล้วนะคะ แต่มันเนี่ยอยากเก่งเนี่ยมันสงสัยว่ามันจะต้องจัดเรียงสมองเราแน่เลย แอบอ่านหนังสือนะคะ ซึ่งมันก็ว่าอย่างมาเนี่ยค่ะต้องสั่งทำ tool แน่นอนนะคะ ก็เหมือนกับเพลง Golden Hour ที่บอกว่าสั่งศาสตราจารย์จุฬานะคะมาสอนเปียโนคิงเพเนีย แล้วเขาจะแต่งนะคะจะร้องด้วย จริงไม่ใช่เลยนะคะ มันขโมยมาทั้งหมดเลยค่ะ คือเด็กเขาจะร้องเองอาจารย์ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ยังไม่เกินขวบครึ่งเลยค่ะ กินนมค่ะกินนมแม่อยู่เลยนะคะ จำได้ว่าทั้ง schnauzer และ two schnauzer ด้วย เช่นเดียวกัน เช็คเช่นเดียวกันนะคะ ขโมยมาทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างที่บอก Prince Ali อาบิบาบวาเนี่ยนะคะ เป็นขโมยนะคะ ประเทศไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยมาเฟียนะคะ จะได้ไก่ตัวนี้มาผสมจนขนเหลืองออกขาวๆ สวยงามอย่าง Leghorn นะคะ เป็นแม่ไก่จากทุสคานี ซึ่งบอกว่ามาจากอิตาลี ยังไม่เห็นว่าผู้บริหารมาเอาไปจากประสมกรมปศุสัตว์ไทยที่ไหนนะคะ อย่าก็ยังไม่เห็นว่ามันจะออกไปไหนนะคะ อย่าไปผสมกับกรงในวังฝรั่งเศสเชียวนะคะ แป๊บๆ เข้าไปวิ่งไปขโมยมาขายพม่าเนี่ย จนฉันแบบว่าคน local ออสเตรเลียเนี่ย ไม่นะคะ ไม่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ เขาก็ไม่ตกลงเอาไว้เองหรือเปล่าว่าต้อง sign treaty อะไรให้ส่งกลับไปฝรั่งเศสอีกค่ะ เลี้ยงเองค่ะ อย่าไปเอาเด็กไต้หวันมานะคะ มาแต่งตัวเป็นฝรั่งไม่ค่ะ ไม่ ไม่เลยนะคะ also olive egger หรือไม่ก็ระดับ novelty เลยเนี่ยเลี้ยงได้ทุก climate change เลยนะคะ แล้วก็พอหอมปากหอมคอนะคะ อย่างหัวแดงหัวเดิงเนี่ย สงสัยจะสีเดียวกับขนไก่เลยนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ ก่อนเซ็นอะไรกับเด็กเยาวราชเนี่ยนะคะ ได้หาเจ้าของสถานที่ด้วยนะคะ เห็นตาบอดเซ็นสัญญากันเองค่ะ ไม่ใช่เด็กในพื้นที่นะคะ ก็คงเหมือนคิงคองนะคะ มันคงไม่ได้มาง่ายๆค่ะ กว่าจะมาเลี้ยงต้องเจ้าของพื้นที่ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่ร้านเกะที่ไหนนะคะ ไม่ใช่ ดารา ร้องเพลงเทนมีมี่ที่ไหนไม่ใช่เลยนะคะ ไม่ใช่อีกนะคะ เจ้าของพื้นที่ไม่ใช่เลยค่ะ เจ้าของพื้นที่ต้องแน่นอนต้องเป็นเจ้าของประเทศนะคะ เด็กพื้นที่ไหนเนี่ยได้ทำสัญญาได้แน่นมากๆเลย อย่าบอกว่าผู้ใหญ่ทำนะคะ เด็กมัธยมต้นเนี่ยก็ได้ post doctoral นิติได้แล้ว เรียกว่า ระดับอนุบาลเนี่ยนะคะ นิติจุฬานะคะ ไม่ใช่นิติราม เรียกว่าระดับอนุบาลเนี่ยได้ฮาร์วาร์ดก็ไม่รู้ตั้งกี่หนนะคะ ถึงได้ทำสัญญาได้แน่นมากค่ะ อย่างที่ได้พูดกันนะคะ เหมือนคุณสมัครสุนทรเวชเนี่ย จริงๆ ทางการเนี่ย เขาปิดกันเอาไว้ว่าจริงๆเนี่ย ไม่มีสภาพเป็นบุคคลนะคะ ไม่ใช่คนนะคะ เป็น robot ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น robot อย่าซ่านะคะ ดูแล้วก็จบค่ะ สำหรับมนุษย์ที่เป็น humanoid นะคะที่มา ไอ ดี เนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีแบตเตอรี่รีบไปซื้อแบตเตอรี่มานะคะ แล้วตอนเช้าชาร์จโซลาร์เซลล์ไว้ตอนคืนเนี่ยสามารถหาที่พักในโรงงานใน ซี พี โอ ได้ค่ะ โอเคนะคะ จะตรวจเครดิตบูโรนะคะ ทุกครั้งใช้แอปทางลัดค่ะ ยังไงก็กดไลค์ กด subscribe และกด notification bell สำหรับตอน episode ต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ